เอายัง เอาเลย เอายัง เอา
เอาสิ
เอาแล้ว
เอาแล้วไง
เอาแล้ว
เฮ้ยกำลังจะเล่นเรืออะไรเนี่ย
เล่นอะไร
เรือเนี่ยเคยเล่นป่ะเด็กๆอ่ะเนี่ย
ไม่เคย
แปดไปแล้วเอาแข่งกันดิเอาเป็นไง โอ้ยอันนี้จม
โอ้โห
<laughs> มีอุโมงค์มีอุโมงค์เห็นไหม
เคยเล่นตอนที่ยังไม่คิดอะไรมากอะตอนที่ยังไม่มีสมองอะ
เล่นตอน <laughs> ตอนแก่มาเล่นอีกเอ้ยรอดรู้ไปแล้ว
<laughs> โอ้โหแล้วน้ำไหลดีด้วยนะ
ที่เนี่ยแหล่งน้ำมันดี
อ๋ออันนี้
และดินก็ดี
ขายน้ำใช่ไหมเนี่ย
มาดูน้ำกันก่อนนี่ <laughs> มาดูที่สวนมะม่วง
ยังไง
5 ไร่
5 ไร่
มะม่วงนี่เห็นไหมนี่นั่งในต้นมะม่วงเนี่ย
โอ้โห อุ้ยดูช่อดูช่อดูช่อ
ช่อออกเต็มเลย
โอ้โห สวยๆเลยสวยแค่ไหนเนี่ยตรงไหนสวย
เอา ตรงนี้ไม่สวยแล้วดูที่มันแต่งหน้าดูเลยดู
โอ้โห ใครเขย่ากระเท่าครับแป้งขยับ อันนี้ผมนี่ทำไฮไลท์ร้านไหนเนี่ย
ไม่ได้ทำให้ไอ้หลานยศทีมันแกล้ง
โอ้โห มันน่าเจ็บใจนะไอ้หลานยศเนี่ย
ไอ้มันเป็นคอสตูมอันนี้มันเป็นคอสตูมดูดิ
มันไปไหนเนี่ยมันไปไหนเนี่ย
โอ้โห ไปแล้ว
อะไร
ไปคุยกับนันโออยู่
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวเมียลุงอึ่งก็ได้ครับ
โอ้โหดูดิ ดูหัวดิ
ยังไม่หมดเลยนะ
โอ้โหเขย่าเขย่าทีแม่งสีหลุด
<laughs> ไม่ต้องเยาะไม่ต้องเอาแป้งโรยมันก็งอกอยู่แล้วเฮ้ย
อันนี้เข้าตามซอกหัวเลยนะ
โอ้โห
เข้าตามไร
หนัง ยังหนังหัวนี่ดูดิหันไปดูนี่
<laughs> อ่ะไหน
เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยป่ะ
ตรงนี้นะ โอ้โหแล้วสวนสวยกิบขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เลย
อ๋อจะรีวิวแล้วค่อยตัดใช่ไหมเนี่ย
เขามาตัดของเขาเกือบทุกวัน
อ๋อก็คือเจ้าของเขารักสวนนี้ว่างั้นเถอะ
แต่เขาจำเป็นต้องขาย
โอ้โหแล้วดูอ่ะรักไม่รักอ่ะดูดิรักไม่รักแล้วโคนตัดแต่งกิ่งโอ้โหแล้วทำปุ๋ยใส่ช่อ
โอ้โห
ให้ดูเทียบไออันไหนสวนข้างๆนะ
นี่ข้างๆเนี่ยหลัก
อันไหนสวนข้างๆเดี๋ยวพาดูก่อน
ดูข้างๆเป็นไงสวยไหม
อันเนี้ยสวนข้างๆใช่ไหม โอ้โหเราดูดิต้นตาย ก็ดูความใส่ใจแล้วกันคุณผู้ชมนะ
นี่
นี่
หลักเขตอยู่นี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 ่
พาไปดูละเขตก่อน
นี่ นี่ไอ้
อ้าวนี่ขวดยาคูขวดดัตมิล
เสา เขาจะทำเป็นหลักโอ้โหไม่ใช่มันหลักมันอยู่ข้างล่างนี่
เป็นโฉนดนะแปลงนี้เป็นโฉนด มีหมุดมีเมิดชัดเจนนะครับผม
ใช่
มีธง
ธงเขาแถมให้
ไฟฟ้าขอชี้ให้หน่อย
เนี่ยเสาไฟเนี่ยเห็นป่ะ
นี่ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้แต่ยังไม่ผ่านหน้าที่นะ
ไม่ผ่านแต่ประปามาแล้วนะ
มีประปาอยู่แล้ว ไฟฟ้าก็ดึงมาเหอะมันไม่ใช่ซีเรียสอะ20 เมตร
เฮ้ย50 เมตร
ประมาณนั้นอะประมาณไม่กี่เมตรอะมันไม่ใช่ซีเรียสก็ดึงฟรีอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดกรณีปลูกบ้านเนาะ
ใช่ ใช่
ก็ไม่ต้องคิดเลย
หรือ
แล้วดูดิ ดูอะไรดีลืม
แหล่งน้ำเนี่ย
อ่ะเนี่ย น้ำเนี่ย
ข้อเสียก็มีนะแปลงเนี้ย
ยังไง
ข้อเสียคือถนนนี่ไงเป็นหินคุก
ไปเดี๋ยวพาไปดูถนน
ไปดูนะอ่ะโอ้
จะข้ามตรงนี้ก็ยังไงอยู่นะ
มันมีทางข้ามมัน
แปลงเนี้ย5 ไร่เต็มนะเป๊ะๆเลยขายอยู่ 3,250,000 บาท
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ถนนคุดแดง
ใช่ โฉนดครุฑแดงนส4ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเอ้ยคุดดำคุดเขียวคุดม่วงคุดชมพู อ่ะให้ดูเลยร่องน้ำมีประมาณสักกี่ร่องนะ
5 ร่อง
5 ร่องนะ อ่ะประมาณนั้น
5 ร่อง
อ่ะนี่
นี่ที่บอกว่าถนน
ด้านหน้าเลยนะ
และชุมชนเห็นไหมนู่น
อ๋อ
เลาะมาเลยนี่ลงจากลาดยางมาประมาณสัก200 กว่าเมตร
อ่ะเดี๋ยวดูถนนก่อน ถนนเป็นแบบนี้เลยนะ
น่ะ
เนี่ยถนนหน้าที่ใช่ไหม
ใช่
ประมาณสักกี่เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ8 เมตรได้ไหมถ้าริมเลยนะ
อ่ะ
จะอยู่นั้นน่ะ
โอเค
6 ถึง 8 เมตรได้เนาะ
ก็กว้างอยู่พอสมควรแล้วก็ตรงนู้นเลยสุดตรงนั้นก็เป็นถนนลาดยางใช่ไหม
ลาดยางนั่นน่ะ
กี่เท่าไหร่นะ
ประมาณ200 กว่าเมตร
อ่ะ200 กว่าเมตรนิดหน่อย
200-300 เมตรได้เนี่ย
อ่ะ 200-300 เมตรแล้วเป็นชุมชนอยู่ตรงลาดยางอ่ะเต็มไปหมดเลย
ปืดไปโน่นไปโน่น
นั่นน่ะ
ลาดยางไปโผล่
ตรงหน้าลาด สี่เลน
สี่เลนสี่เลน
สี่เลนนะสี่เลนอ่ะประมาณสัก5 โลได้อยู่ใช่ไหม
ถึงป่ะไม่น่าถึงนะ
4 โลเหรอ
มันเข้าทางนี้ได้มันเข้าทางนู้นได้
อ๋อนั่นน่ะ
เข้าได้หลายทาง
วนไปออกตรงนั้นก็ออกสี่เลนนั่นแหละ4 โลนะแล้วบรรยากาศตรงเนี้ยเป็นทุ่งนาอยู่ด้านหน้านะ
ใช่ใช่
มีทุ่งนาอยู่ด้านหน้าแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่สวนไงมันมีไอ้โคกสำหรับปลูกบ้านด้วยใช่ไหมล่ะ
ไปดูสิ
นี่ไป นี่
นี่เห็นไหม
รอดู
ข้างหน้ามีคลอง ของคอนกรีตใช่ไหมข้างหลังเป็นคลองดิน
อ๋อมีคลองอยู่รอบเลยนะหน้าหลังนะ
ใช่
เขตก็สุดตรงนู้นเลยไอ้ธงตรงนู้น
ใช่ประมาณ40 เมตรด้านหน้าเนี่ย
ธงเนี้ยไปจนถึงธงแรกเมื่อกี้นี้เลย
40 เมตร
นั่นน่ะ40 เมตรนะติดถนนสาธารณะลึกลงไปเท่าไหร่นะ
200 เมตร
เนี่ยด้านลึกที่เรากำลังจะลงเนี่ย200 เมตร
เดี๋ยวเราเดินเส้นกลางเลยเนาะ
ได้
ซ้ายขวาก็เหมือนกันแหละแล้วให้ดูสระด้วย
อ่ะ โอเค
ในสระมีปลาด้วยนะ
นี่ นี่ดูตรงนี้เป็นเนินโคกสำหรับปลูกบ้านได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ เอาเป็นน็อกดาวน์มันตั้งโป๊ะได้เลย
อ้าว
ทำห้องน้องน้ำขอบ้านเลขที่ดึงไฟเข้าได้สบาย
พอมันเกือบครบหมดแล้วแหละถ้ากลัวพื้นที่ไม่พอก็เอาต้นมะม่วงออกสัก2 ต้น
ได้
นะ
ในเนี้ยมันดีคือมันมีมะม่วง2 ชนิด
ยังไง
ทั้งเขียวเสวย70 ต้น และที่เหลือก็จะเป็นน้ำดอกไม้อีกประมาณสัก330 ต้น
อ้าวโอเคเต็มสวนก็เกือบเต็มสวนแล้วนี่ถ้าเกิดว่าปลูกบ้านตรงนี้ไอ้ตรงนี้มีบ่อน้ำ
ประมาณนะ ใช่
ทำสักไอ้ยื่นๆนะ
ศาลากลางน้ำ
ศาลากลางน้ำสักหน่อยเนาะ
ยื่นไปแล้วก็เอาดูปลาดูอะไรฮะมีทั้งบัว
เอ้ยนั่งจิบนั่งกระเจี๊ยบ เราได้หมดอะคุณผู้ชม
ได้หมด
นะเนี่ยมันเป็นบ่อที่ติดอยู่กับเนินโคกด้านหน้านะคุณผู้ชม
ใช่
อุ้ยอันนี้มันออกลูกมาเป็นแป้งแคร์กับไก่
<laughs> นี่นะไอ้ขอตูมาทำตรงนี้เนี่ย
อ๋ออันนี้มันเพิ่งไลฟ์สดมาใช่ไหมในแปลงเนี้ย <laughs> เพิ่งไลฟ์สดกันมาเที่ยง
อ้าว
20นะวันเนี้ย
ใช่ใครไวใครก็ นะใครก็เป็นเจ้าของ
ใช่ ใช่นะลองดูนี่บ่อเนี้ยมันเอาไว้บ่อพักน้ำแล้ววนได้ทั่วแปลง
ใช่
นะ อ่ะเราพาไปดูหน่อย
อ่ะ เราเดินไปนี่ดีกว่า
แปลงนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณแต่ว่าเขต
ค่อนมา
มันอยู่
ทางดอน
ค่อนมาทางดอนเจดีย์แล้ว
พอเลยไปนี่ก็เป็นดอนเจดีย์แล้ว
ใช่ห่างจากดอนเจดีย์ประมาณสักเท่าไหร่ 10เท่าไหร่นะ13 14 ประมาณนั้นเนาะ
10 กว่า ประมาณนั่นแหละประมาณนั้นเนี่ย
ห่างจากตัวเมืองสุพรรณเนี่ยประมาณสัก
30ได้ไหม
30 โลนะถึงตัวเมืองเลย ชิวๆสบายๆ
ใช่
ข้อดีมีก็อย่างที่บอกไปแล้วก็สวนเนี่ยมันคือดูแลดีมากนะสวนสวยกิบเลย เนี่ยอยู่หน้ากล้องเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีอะไรรกๆให้เห็นไหมล่ะเนี่ยนอกจากไอ้เสื้อเหลือง <laughs>
<laughs> แล้วดูวันนี้ ภรรยาลุงอึ่งเขาทำดู
โอ้โห
ไม่นึกเลยเวลาก็แต่งตัวออกจากบ้านเนี่ยหมามันจะเห่าไหมเนี่ย
เป็นจุดสนใจนะเป็นที่ดึงดูดเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีแรงดึงดูดสูง
สูง
นะครับผมแต่ด้านไหนไม่รู้นะ <laughs> อ้าวเนี่ยก็ลองดูนะโอ้เมื่อกี้แดดตกอันนี้แดดออกแล้ว
โอ้โหนะแต่ไม่ร้อนนะ
โอ้สวยๆเลย ไม่ร้อนนะ
เนี่ยเกือบบ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ตอนนี้ประมาณสักบ่ายโมงแล้วแหละ บ่ายโมงแล้วบ่ายโมงกว่าแล้ว เนี่ยพามาชมเนี่ยระหว่างร่องก็จะสวยโอ้โห
สวยกริบเลย
นี่ถ้าไม่มีลุงอึ่งนะโอ้โหสวยเลยเนี่ย
ที่เขาจะสวยกันนี่
ใช่
แต่ ช่วยไม่ได้จริงเพราะ คุณป้าแกให้ลุงอึ่งมาช่วย
โอ้โห
นำสู่สายตาท่านผู้ชมนี่
ดูสิดูเป็นอุโมงค์เลยอะ เมื่อกี้ก็อุโมงค์มันก็โอ้โห
เนี่ย แล้วเราก็มาเนาะเอาเสื่อมาสักผืนหนึ่ง
ผูกเป
ผูกเปลก็ได้ลูกหลานมานั่งเล่นกิน โอ้โห
โอ้โหเราปลูกพืชผักสวนครัว แต่งข้างหน้าหน่อยนะเอาสีชูชาติอะคุณนายตื่นสายอะไรเอามา
ไม้ดอกมั่ง
นั่นแหละ
ให้มันดึงดูดหน่อย
ใช่สวนมะม่วงใครว่ามีแต่มะม่วงอะไม่จำเป็นนะ นี่ดูที่เราจัดการ
เราทำแล้วแต่เราจะปรุงแต่งไง
ใช่ไอ้นี้ตะขอเกี่ยวไอ้เขาเคย <laughs> เอาเปมาใช่
เปลมีเปลอยู่ นี่ไงมันเปลตะข่ายเนี่ย
ออก อ๋อ
นี่ดูด้านหลังนี่
นี่เปอยู่นี่
คุณป้าแกเก็บแกบอกว่าเดี๋ยว ลุงอึ่งกับหลานยศมาจะได้ไม่เกะกะ
ไม่ใช่หรอกเราก็จะนอนด้วยแหละ
ใช่แกรู้
<laughs>
เฮ้ยแต่ละร่องนี่มันสะอาดมากเลยนะไอ้หลานยศ
ใช่มันเป็นส่วนที่เขาดูแลไว้ดีมาก
แล้วดูนั่นดูร่องนู้นเห็นไหม ในร่องเนี่ยในเนี่ย สามารถเอารถวิ่งได้นะแต่ว่าเป็นรถพวกข้างพ่วงข้างนะแต่รถยนต์ก็อาจจะวิ่งยากหน่อยนะ
ไอ้พวกไซส์ขนาด MTV ไอ้พวก ไอ้นะไอ้ซาเล้งอะซาลงอะ
รถ
ซาลงซาเล้งอะทำไมต้องซาลงซาเล้งด้วย กิน
พูดมัน
ข้าว ไอ้อะไร
พูดจะไม่ค่อยจะทงจะถูกเลยนะ
จะทงจะถูกอะไรนะ <laughs> สวนมะม่วงสวนมะม่วงอะไรประมาณนั้นเนาะ
มะม่วง ร่องลงร่องน้ำ
<laughs> คนไทยจริงๆให้ดูสวนสวยๆแล้วไม่ได้สวยร่องเดียวนะสวยทุกร่องนะคุณผู้ชม
ใช่ เขตเรานู่นหนึ่งเลยไปนู่นนะมีตรงนู้นคือร่องเล็กร่องเล็กคือขนาบพื้นที่เราไว้
โอเคเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้
คือร่องแบ่งไง
เนาะ
เห็นไหมสวยเลย
ใช่
เอาจะเดินไปเรื่อยๆไหมไปดูด้านหลังเลยไหม
ได้อยู่นะ 5 ไร่เต็มๆก็บอกไว้ก่อนเลย
ดูไปคุยกันไปเนาะ
3,250,000นี่แพงไหมเนี่ย
อ้าวเมื่อก่อน3.9 ล้าน
3,900,000ลดแล้วเหรอ
ลดลงมาเนี่ย
อ๋อ
ท่านบอกว่า ลดลงอีกหน่อยได้ไหม
ก็
ให้มาดูกันก่อนดีกว่า
อยากขายไวก็จัดไปลดราคาให้เลย
มาดูก่อนแล้วก็ค่อยๆคุยกัน
นะครับผม นี่ให้ดูเลยต้นมะม่วงเนี่ยอายุประมาณสักกี่ปีนะลุงนะ
แถวนี้จะอยู่ที่ประมาณ8 ปี มันมี8 ปี6 ปี แล้วก็2 ปีก็มี
อ๋อแต่ส่วนใหญ่6
เดี๋ยวดูนู้น
ถึง 8 ปีประมาณนั้น
ใช่
ไอ้2 ปีเนี่ยคือเขาแซมใหม่ใช่ไหมมันเป็นต้นที่มัน
เขาแซมคือต้นมันเขาเรียกว่ามันไม่สวยแล้ว กิ่งก้านมันไม่สวยแล้วตัดทิ้งเอามาปลูกใหม่
ใช่ อ๋อโอเค แต่ดูเนี่ย ดูนี่ดูนี่ดูนี่ทั้งสวนเลย
เห็นไหม โอ้โหแล้วก็เดินมานี่ร่มเย็นสบายเลยนะ
ใช่
โอ้โห
บรรยากาศอย่างนี้เลยนะ
มีรังนกด้วย
เฮ้ย
ถือว่าธรรมชาติไงเนี่ยรังนกอ่ะ อันนี้รังนกเขา
แล้วนกเราอ่ะ
นกเราไม่มีนะแกงไปแล้ว
อ๋อโอเคเรียบร้อย นี่นะ แปลงนี้ห่างจากกรุงเทพประมาณสัก110 โลประมาณนั้นใช่ไหม
110 โลได้
มาสบายเลยถ้าเวสเกตอะใช่ไหมนับจากเวสเกตใช่ไหม
เอาเราจับจุดที่เวสเกตดีกว่า
ใช่ผ่านมาทางเส้นกาญจนาภิเษกมันจะมีเลี้ยวซ้ายเข้าสุพรรณไปถึงโค้งสะพานอะแล้วก็ลงมา340ยาวเลย ทีนี้เราก็ยิงตรงมาอย่างเดียวเลยประมาณสักชั่วโมง กว่าๆแล้วถ้าจากตรงนั้นนะ
ใช่ เอาง่ายๆท่านอยู่ที่ไหนก็ได้ ตั้ง GPS มาที่ โรงเรียนเมืองสุพรรณ
โรงเรียนเมืองสุพรรณ
ห่างจากโรงเรียนเมืองสุพรรณเข้ามาประมาณ3 กิโล
โอเคประมาณนั้นเองอันนั้นคือจุดนัดพบใช่ไหม
ใช่จุดนั้นพบเลย
ถ้าเกิดว่าจะมาชมแต่ว่าก็ดูได้เลยว่าจากที่บ้านว่า มันจะไกลเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่ามาเลยอ่ะไม่ค่อยแนะนำ
ใช่ มันจะหลง
ด้วย
เพราะมันเข้าไปในซอย
อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าพิมพ์โรงเรียนเมืองใช่ไหมถ้าเขามาเลยอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่มาอย่างเงี้ยเรายังไม่รู้อย่างเงี้ยก็เรียบร้อยก็บางรายนะอ้าวถึงแล้วที่บอกในคลิปไงให้มาโรงเรียนเมืองสุพรรณเรียบร้อย
<laughs> อาจ นัดหมายกันล่วงหน้าสัก1 วัน
อ้าวใช่บางทีเราอยู่โอ้โหต่างจังหวัดแล้วโอ้โหมาแล้วก็ต้องนะ มันก็พูดกันยากเนาะเราก็อยากอำนวยความสะดวกให้ดีๆแล้วกันก็
ใช่เผื่อบางท่านสนใจแบบอยากจะซื้ออยากจะจับจองเลยจะได้บอกคุณป้าแกมารอคุยกัน เรื่องจะต่อรองราคาเรื่องจะดูขอดูโฉนด
โอเค ได้
เพราะโฉนดส่วนมากเราไม่ค่อยถือที่ไรของเขาหายทุกที
หายทุกทีเนาะ
ขนาดถ่ายเอกสารมาหาย
โอ้โหเรียบร้อย
<laughs> ไม่รู้ถึงบ้านก็เก็บในกล่อง ไอเอกสาร ขามารีวิวก็ลืมมา ลูกค้าก็ขอดูก็ลืมมา
เป็นแผ่นๆอยู่ดีเก็บถึงบ้านเป็นขยะเฉยเลย
ใช่
โอ้ย
<laughs> มันเก็บของได้ดีโอ้โหดูไอ้หลานยศนี่
เซ็งเลยเซ็งเลย ยังไง
มันออกตามข้อตามไอ้นี่เลยเนาะ
โห
ความสมบูรณ์ของมันอ่ะ
ออกเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลย
นี่เห็นไหม อันนี้เขาก็ตัดแต่งกิ่งให้มันนะแล้วก็ออกแล้วก็เขาเรียกใส่ ปุ๋ยอะไรปุ๋ยชีวภาพ
นั่นแหละ
อ่ะน้ำหมักชีวภาพแล้วก็เอาเศษใบมะม่วงอ่ะมากบเห็นไหมเนี่ย
กบโคน
คุณปุ๋ยยังดีเลยเนี่ย โอ้ฟูดีจังเลย
ใช่ก็ทำแต่งโคนไว้มันจะได้มีปุ๋ยแล้วก็มันจะชุ่มชื้น
ใช่
แล้วก็เอ้ยชุ่มชื้นไหมก็ไม่กลัวนะมันน้ำมันอยู่สองฝั่งอยู่แล้วเนาะเพราะว่ารากมันเดินแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่บางคนบอกฉันมาซื้อฉันจะต้องรดน้ำมันทุกวันไหมเนี่ยไม่ต้องเลย
ราก มันโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วแหละ
ใช่
เนาะพูดง่ายๆขนาดนั้นเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างต้นเนี้ยเอามาแซมใช่ไหม
นี่ไงอันนี้ก็สัก2 ปี 3 ปีอะไรเงี้ย
ประมาณนั้น แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาไม่กี่ต้นหรอก
นะ อันนู้นก็หน่อยหนึ่ง
ใช่อันไหนไม่ดีเขาก็เอามาแซมใหม่
ใช่บางทีมันออกมาแล้วลูกมันไม่สวยแล้วอ่ะ มันไม่สมบูรณ์อ่ะ
มันเป็น ต้นที่มันมีพันธุ์ไม่ดีอะไรประมาณนี้เขาก็ตัดแต่งออกไปหน่อย
ใช่แต่คือ
นั่นแหละ
มะม่วงเต็มพื้นที่ พูดง่ายๆ
เต็มเลยนะ
เต็มเลย
ไม่คือหลักๆอะเป็นมะม่วงแล้วแหละแต่ว่าพื้นที่เหลือเนี่ยคุณผู้ชมร่องเนี้ยมันประมาณกว้างประมาณสัก8ได้ไหมเนี่ย
ใช่ 8 เมตรได้
8 เมตรนะเราแซมนี่เราแซมข้างได้เยอะแถวกลางนี่เหลือแล้วแต่คุณผู้ชมจะเอาอะไรมาลง
เอานี่ดินี่เอาเราจะอยากจะกินฝรั่งเอาฝรั่งมาใส่
อ้าว
อยากจะกินไอ้ขนุนเอาขนุนมาใส่ ชมพู่อยากจะกิน
ละมุด
เอามาใส่
มังคุด ลำไย มะไฟ
อยากจะกินหมูก็หมูมาใส่
เฮ้ยปลูกหมูได้เหรอ เดี๋ยวนี้หมูเอ้ยพูดไปเล่นไปนะเดี๋ยวนี้หมูเขาสังเคราะห์อะไรนะทำจากพืชได้แล้วนะเนื้อหมูอ่ะ
อ๋อไอ้ทำไอ้นี่ดิเขาเรียกอะไรเจแบบกินเจนะ
อาหารเจเนี่ยเดี๋ยวนี้เราไม่เบียดไม่ต้องไปเบียดเบียนหมูแล้วนะ
บางคนชอบอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นนะก็เนี่ยก็เป็นบรรยากาศนี้แล้วกันเนาะ วันนี้ก็พามาชม ต้นมะม่วงแล้วกันดูสวนมะม่วงแล้วกันเนาะ
เพราะว่าบางคนก็ชอบสวนมะม่วงบางคนชอบทุ่งนาคนชอบวิวภูเขาชอบริมน้ำเปิดช่องบอยเศรษฐีนาคราชเลย
ใช่
เนี่ย
แล้วพิมพ์เอาเลย
แต่ต้องถามต้อง
นะ
ไอ้นั่นก็นะไม่ใช่มา แต่ไปดูแปลงน้ำ มาดูปุ๊บ ไม่ถามเลยแต่ว่ามันขายไปแล้วเงี้ย
ใช่โทรมาก่อนนะมีเบอร์แปะอยู่
ใช่ สอบถามดู
ใช่โทรมาเลย1150พิซซ่าคอมพานี
เฮ้ย
โทรสั่งก่อน
เบอร์ในเพจเรามี
อ๋อโอเค
ทิ้งไง
โอเคได้ อ่ะก็ย้ำหน่อยดิเผื่อเขาลืมอะไรนะ5 ไร่ใช่ไหม
5 ไร่โฉนดคุดแดงอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
5 ไร่
3,250,000 บาท
ยกแปลงไปเลยนะ
ยกแปลงเลย
3 ล้านเลยไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วแหละ
ค่ารังวัดเจ้าของรังวัดให้
ใช่
ภาษีหักโอนเจ้าของจัดการให้หมด
อ่ะก็เน็ตๆไปเลย
เน็ตๆเลย
แล้วกันเนาะเนี่ยด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนาใช่ไหมเนี่ย
ทุ่งนาด้านหลังก็ทุ่งนา
เขต จะสุดประมาณทุ่งนา
ใช่
นะคุณผู้ชม มองง่ายมองง่ายปลูกบ้านก็ข้างหน้าก็เป็นวิวทุ่งนา สวยๆ ก็ร่มๆอ่ะบรรยากาศสงบสงบอ่ะเหมาะมาพักผ่อนจริง
บางคนถามน้ำท่วมไหม
ๆอ้าวก็ดูสิเนี่ยท่วมเต็มไอ้นี่เลยท่วมเต็ม
อันนี้น้ำในร่องมันไม่ได้ท่วม
อ๋อโอเคโอเค
ที่เราผ่านมาก็ไม่มีนะมันจะมีไปทางนู้นบางบัวทองบางบัวม้าไปทางนู้นเนาะ
เส้นที่มาจากกรุงเทพน่ะจะเห็นน้ำปิ่มนะช่วงเนี้ย วันนี้ณวันที่ถ่ายทำ20 พฤศจิกาจะสิ้นปีแล้วนะน้ำยังขังอยู่ช่วงลาดบัวหลวงบางบัวทองอ่ะ นะยังขังอยู่แต่ตรงเนี้ยไม่ท่วมเขตสุพรรณน่ะ
วันนี้ 20ที่ไหนแล้วพูดส่งไป
ยี่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่16หวยออก
อ้าวลืม
แม่
อ๋อพูดผิดไปหลายคลิปเลยเนี่ยเมื่อกี้ก็รีวิวคลิปสั้นคนเดียวเนี่ยพูดวันที่20ไปแล้ว
เหรอ ประจำเดือนไหนมาวะเนี่ย
โอ้20 พฤศจิกาอ๋อรีวิวล่วงหน้าเลยว่างั้น
<laughs>
ได้อยู่ นะน้ำไม่ท่วมบอกเลยน้ำไม่ท่วม เขตอำเภอที่จะท่วมของสุพรรณเนี่ยจะมีอยู่2พี่น้องเนี่ยจะท่วมบ่อย
ใช่
นะก็ลองดูแพงด้วยแล้วก็ท่วมด้วย
สองพี่น้องกับบางกะม้า
ก็ลองใช่ ใช่ ลองตัดสินใจดูแพงด้วยก็ท่วมด้วยก็
อันเนี้ยไม่ต้องเลยมันขึ้นมามันค่อนมาทางดอนแล้วไง
ใช่
ดอนเจดี
ก็ชื่อมันก็บอกแล้วดอนเนาะที่ดอนนะครับผม
แต่มันอยู่เขตอำเภอเมือง
ใช่
เลยไปประมาณสัก2 กิโลกว่าๆก็ดอนเจดีแล้ว
ใช่อันนี้เป็นสะพานสาธารณะใช่ไหม
สาธารณะเราแถมให้
อ๋อโอเคมีราวจับให้พร้อมนะมีระบบแง่งเอาไว้จับเกี่ยวมือ
ใช่
โอ้โห
เดินได้นะไม่ใช่ว่า
สวย
มันจะผุจะกร่อนนะนี่
ๆนี่โอ้โหถ้าล่วงนะแจ๋วเลยอ่ะ
ถ้าล่วงจะขำไม่ดูไง
ใช่ถ้าล่วงจะขำเลย
อ่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะแปลงเนี้ย
อ่ะ
5 ไร่ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี 3,250,000 บาท ถนนครุฑแดง
อ่ะ
การเดินทางก็สะดวกสบาย
ยังไง
มาจากกรุงเทพเนี่ยประมาณสัก110 กิโล
110 โลนะ
สุพรรณเนี่ยตัวเมืองสุพรรณเนี่ยประมาณสัก30 โล นัดหมายเจอกันที่ โรงเรียนเมืองสุพรรณ
ห่างจากตรงนี้ห่างจากโรงเรียนเมืองสุพรรณเท่าไหร่นะกี่โลนะ
ประมาณ3 กิโล
3 โลนิดๆอ๋อตรงนั้นก็คือ4
มันเข้าได้ออกได้ 3-4 ทาง
เลนพอดีเลย
4 เลนพอดี
แต่ว่าอ๋อ3 โลเองเหรอ4 เลนนะ
ใช่
อ๋อที่แรกบอกไป4 โล5 โลไม่ใช่
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราที่เรามาเราเข้าอ้อมทางนู้นทางหลังนู้นไง
อ๋อ โอเคนี่ด้านหลังแล้วใช่ไหมมันจะสุดแค่ประมาณตรงไหนอะ
ด้านหลังแล้ว คันนู้นน่ะคันนู้นน่ะ
คันนู้นเลยใช่ไหม
ที่เราตัดหญ้าที่เจ้าของตัดหญ้าไว้
อ๋อคลอง
พอสุดไปมันจะเป็นคลอง
ไอ้คูน้ำทิ้งปะ
ใช่
เป็นคูน้ำทิ้งแล้วนั่นอ่ะสวนมะม่วงแถวเนี้ยส่วนใหญ่สวน
มะม่วงแถวนี้ก็จะทำมะม่วงทำนาแล้วก็อินทผลัมนู่นน่ะ
อ๋อนู่นเป็นอินทผลัม อุ้ยดินอย่างนี้ปลูกได้ด้วยนี่
ได้จี
ดินดีเนาะ
ดินดี
สุพรรณเนี่ยคือไอ้เมืองเกษตรอยู่แล้วนะไม่ต้องพูดถึง
น้ำดีดินดี
ใช่เนาะก็ต้องฝากไปด้วยแล้วกันนะแปลงเนี้ยสวยๆเลย รายละเอียดก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะ
ครบแล้วพอเหอะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ
สำหรับใครที่ตามมาจากคลิปสั้นเนี่ยมาชมคลิปยาวก็น่าจะครบแล้ว เราเดินดูฉันจะเดินทุกร่องเลยได้ไหม
เดินทุกร่องก็ได้แต่ดูสิเริ่มจะเหงื่อออกแล้ว
อ๋อเดินทุกร่องก็ได้แต่มันก็จะน่าเบื่อไปหน่อยนะ
ไงก็ขอฝากกันด้วยถ้าเรานี้ 2 ตัวบาทจะไปแล้วว่าที่จังหวัดกาญต่อ
โอเค ไปทำไมอะจังหวัดกาญ
ไปที่ไปดูแลน้ำพุอะไรเนี่ย
อ๋อน้ำพุโซดาอีกแล้วเดี๋ยวต้องเตรียมเหล้าไปด้วย
ถ้าเรานี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ